บิว บิวลูก มีคนมาหาลูกนะ ค่ะแม่ บิวกำลังออกไปค่ะ งั้นเดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนนะ ค่ะ หนูรีบแต่งตัว เพราะวันนี้มีนัดกับรุ่นพี่คนหนึ่ง พี่ชัด อายุห่างกับหนู2 ปี หนูเพิ่งอายุ 20 และก็เคยแต่งงานมาแล้วตั้งแต่อายุ 17 แต่เราก็เลิกกันแล้วค่ะ พี่ชัดเป็นรุ่นพี่ที่หนูรู้จัก เขาเข้ามาจีบหนูหลังจากที่หนูเลิกกับสามีเก่าแล้ว ผู้ชายหน้าตาดี เป็นเด็กช่าง และหนูก็ชอบเขามากๆด้วยค่ะ หนูซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ของเขา เราสองคนกำลังจะออกไปเที่ยวกัน หนูกอดเอวพี่เขาไว้ และซบลงที่หลังของพี่เขา หลังจากนั้นเมื่อมาถึงที่ตั้งแคมป์ คืนนี้เราจะค้างคืนกันที่นี่ค่ะ บรรยากาศแสนโรแมนติก บรรยากาศที่มีความเหน็บหนาวนิดๆ พี่ชัด ว่าไงบิว คืนนี้ทำไมมันเงียบแบบนี้ล่ะคะ ไม่เห็นมีใครมากางใกล้ๆเราเลย พื้นที่มันเยอะแยะใครจะมากางใกล้กันล่ะ บิวก็รู้ว่าที่นี่มันไม่เก็บเสียง พี่ชัดพูดแบบนี้ทำให้หนูรู้สึกอายมากๆเลย หนูคิดว่าพี่เขากำลังหมายถึงเรื่องนั้นนะคะ พอพี่ชัดพูดออกมาแบบนั้น หนูก็เลยเอาแต่เงียบและหน้าแดง และก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือไป ส่วนพี่เขาก็กำลังกางเต็นท์อยู่ อากาศก็เริ่มเย็นลงในช่วงเย็น ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนมกรา ทุกอย่างที่นี่มันไม่ได้เขียวเหมือนหน้าฝนหรอกนะคะ แต่มันมีบรรยากาศที่แสนโรแมนติกนั่นก็คือกลางคืน ท้องฟ้าที่มีแต่ดาวแพรวพราว พี่ชัด ดาวสวยนะคะพี่ หนูตัดสินใจโน้มตัวลงไปที่ตักของพี่เขา สวยยังไงก็ไม่สู้คนนี้หรอก พี่ว่าบิวสวยกว่ามากเลยนะ เหรอคะ พี่ชัด ได้ยินมาว่าแม่ของพี่ ไม่ชอบหนูใช่ไหมคะ ใครบอกบิวเหรอ ก็มีคนเขาพูดกันนะคะ เขาบอกว่าบิวเคยแต่งงานมาแล้ว ไม่เหมาะสมกับพี่ อย่าไปสนใจเลยนะ แม่พี่ไม่สนใจเรื่องนี้หรอก บางทีคนก็อาจจะพูด เพราะอิจฉาพี่มั้ง บิวสวยขนาดนี้ พี่ไม่สนใจคำพูดของใครหรอกนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่พี่ไม่รังเกียจผู้หญิงอย่างบิว ใครจะรังเกียจสาวๆสวยๆแบบนี้ได้ลงล่ะ บิวน่ารักจะตาย ไม่นาน ความรักของเราก็พุ่งพรวดออกมา สาววัย20กับหนุ่มวัย20ต้นๆ มีหรือที่มันจะลงเอยด้วยการนอนหลับอย่างเดียว ค่ำคืนนี้ถึงแม้มันจะเป็นเต็นท์แต่เราก็ไม่สนใจ เพราะทุกอย่างมันมืดสนิทลง ความรักมันก็บรรเลงเพลงรักออกมาอย่างเต็มใจ บิวอยู่ภายใต้อ้อมกอดของพี่ชัด หลังจากนั้นเราสองคนก็เริ่มแสดงออกมาว่าสองคนคบกันและเป็นอะไรกัน แต่ไม่นานพี่รุธสามีเก่าที่บิวกับเขาเลิกกันมาแล้วเกือบ5 เดือนเต็ม จู่ๆเขาก็เข้ามาเตาะบิวต่อ พี่รุธพี่จะมายุ่งกับบิวทำไมคะ เราเลิกกันแล้วนะ บิวเสียงแข็งใส่เขา ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเขาจะเป็นคนทิ้งบิวไปก็ตาม เขาติดเที่ยวติดเพื่อน ทำให้ตอนนี้บิวเลิกที่จะรักเขาแล้ว แต่ในเมื่อเขากลับมา มันก็ทำให้ผู้หญิงอย่างหนูเริ่มใจอ่อนลง ไม่เอานะบิว บิวก็รู้ว่าตอนนี้พี่กลับตัวแล้วนะ พี่คิดถึงบิว ถึงได้กลับมาไง ตอนนี้พี่จะไม่ไปไหนแล้ว พี่จะอยู่ดูแลบิวนะ พี่กลับมาตอนนี้เนี่ยนะคะ หลังจากที่พี่หายหน้าหายตาไป6 เดือนเต็ม แล้วพี่ก็กลับมา บอกว่าจะดูแลบิว ขอโทษนะคะ มันช้าไปหรือเปล่า มันไม่ใช่5 วันนะพี่ แต่นี่มัน5 เดือนกับ6 เดือนเลย บิวพี่ขอโทษนะ ตอนนี้พี่รู้แล้ว ว่าพี่ขาดบิวไม่ได้เลย พี่รักบิวนะ รักมากด้วย รักของพี่ พี่เก็บเอาไว้เลยค่ะ ตอนนี้อะไร ฮะบิว พี่ไม่รู้จริงๆหรอคะ ว่าบิวคบกับพี่ชัดอยู่ อะไรนะ ชัด เพื่อนพี่เหรอ ค่ะ เพื่อนพี่เอง แล้วทำไมล่ะคะ ในเมื่อเราสองคนเลิกกันแล้ว บิวจะคบกับพี่ชัดไม่ได้เหรอ ในว่าบิวกับพี่ไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว และพี่ชัดก็ดูแลบิวดีมากๆด้วย แต่ก็ไม่น่าจะเป็นไอ้ชัดนี่ นั่นมันเพื่อนพี่นะบิว มันไม่ดูทุเรศไปหน่อยเหรอ ที่เพื่อนของแฟนเก่า จะกลับมาคบกับผู้หญิงตัวเอง ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะ พี่น่าจะถามตัวเองมากกว่านะ ว่าพี่ทำแบบนี้ทำไม พี่ก็ถามตัวเองอยู่นี่ไง ว่าที่ผ่านมาพี่ผิดไปแล้ว เราเริ่มต้นใหม่กันได้ไหม ถ้าบิวกลับไปคบกับไอ้ชัดแบบนั้น คนอื่นจะมองยังไงล่ะ เราเคยแต่งงานกันมาแล้วนะ และอีกอย่างครอบครัวของชัด เขาก็ยอมรับไม่ได้หรอกนะ คำพูดของพี่รุธ ทำให้บิวคิดอยู่ค่ะ เพราะที่ผ่านมาเหมือนกับว่าแม่ของพี่ชัดมางเมินใส่บิวตลอดเวลา แต่เขาก็เลือกที่จะเชื่อฟังลูกและไม่อยากทำให้ลูกเสียใจ แต่ความรู้สึกนั้นบิวก็เห็นอยู่ ว่าเขาไม่ได้รักและเอ็นดูบิวเลย ต่างจากครอบครัวพี่รุธที่เขาดีกับบิวอยู่ทุกอย่างจนถึงทุกวันนี้ ถึงแม้เราจะเลิกกันไปแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น เสียงแม่เรียก ในขณะที่บิวกำลังรีบแต่งตัว เมื่อลงมา กลับกลายเป็นพี่รุธสามีเก่าของบิวนั่นเอง แม่ไม่เคยโกรธเคยเกลียดพี่รุธเลย ไม่รู้ว่าทำไม ทุกคนถึงชอบเขา ทั้งๆที่เขาเป็นคนที่ติดเหล้าติดเพื่อนมากๆ แม่คะ ทำไมแม่ถึงไม่บอกบิวล่ะคะว่าพี่รุธมา บิวจะได้ไม่ต้องรีบลงมา นึกว่าพี่ชัดต่างหากล่ะ เอานาบิวรุธอุตส่าห์มาหานะ ไปคุยกับเขาก่อนเถอะ ถ้าชัดมาแม่จะบอกเขาให้เองว่าเกิดอะไรขึ้น แม่ก็เข้าข้างแต่พี่รุธตลอด ทำไมคะ เขาดีกว่าพี่ชัดตรงไหน อย่างน้อยๆครอบครัวเขาก็ดี ถ้ารุธกลับตัวกลับใจได้ แม่ก็สบายใจ เพราะว่าบ้านนู้นนะเขารักและเอ็นดูบิวมากๆ ส่วนบ้านชัด แม่ไม่เคยเห็นว่าเขาจะมาสนใจบิวเลยนะ คำพูดของแม่พูดอีกก็ถูกอีก และบิวก็เดินออกไปที่พี่รุธที่นั่งรออยู่ที่ห้องรับแขก มีอะไรคะพี่รุธ พี่จะมาชวนบิวไปเดินห้างนะ ไปด้วยกันไหม ไปทำไมคะ เราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว โธ่บิว บิวก็รู้ว่าตอนนี้พี่กำลังง้อบิวอยู่นะ บิวอยากได้อะไร โทรศัพท์เครื่องใหม่ดีไหม ช่วงนี้เป็นสายเปย์ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ เปล่า พี่ก็อยากชดเชยให้นะ ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าพี่จะไม่ได้ติดต่อหาบิว แต่พี่ก็ไม่เคยมีคนอื่นเลยนะ พี่รู้เลยว่าตอนนี้ ใครสำคัญที่สุดสำหรับพี่ และพี่ก็จะเลิกหมดแล้วนะ พวกเหล้าพวกเพื่อนนะ พี่เลิกได้จริงเหรอคะ ที่ผ่านมาของพวกนั้นมันสำคัญกับพี่ขนาดนั้น ถ้าบิวให้อภัยพี่ พี่ทำได้นะ ขอให้บิวกับพี่กลับมาคบกันเหมือนเดิม แล้วก็ลืมไอ้ชัดไปซะ ได้ไหม คำขอของพี่รุธทำให้บิวนิ่งเงียบค่ะ และวันนี้บิวก็ได้บอกแม่ไปว่า ให้บอกพี่ชัดว่าบิวไม่สบายหนัก และก็ออกไปหาหมอคนเดียวกับพ่อ หลังจากนั้นบิวกับพี่รุธก็ออกมากันข้างนอก เราไปดูหนังด้วยกัน เดินห้างด้วยกัน ทานข้าวด้วยกัน และสุดท้ายค่ำคืนอันแสนหวานก็จบลงที่บ้านของพี่รุธค่ะ ทุกคนให้การต้อนรับบิวเป็นอย่างดี อดีตสะใภ้ที่เดินกลับเข้ามา ทุกคนยังรักและเอ็นดูอยู่เลย ต่างจากบ้านของพี่ชัด ที่เขาไม่เคยที่จะต้อนรับบิวเลย และบิวก็ไม่เคยไปเหยียบที่นั่น เพราะไปครั้งแรก สายตาของทุกคนที่มองมาก็ไม่ได้เป็นมิตรเลยค่ะ บิวรู้สึกมีความสุขและเป็นตัวเองเมื่ออยู่กับพี่รุธต่างจากพี่ชัด ถึงแม้เขาจะเข้ามาในเวลาที่บิวอกหัก แต่บิวก็ไม่ได้รู้สึกสบายใจเหมือนอยู่กับสามีเก่าคนนี้เลย ตอนนี้บิวอาจจะเลือกถูกแล้วว่าอาจจะไปคบกับคนเก่า พี่รุธกลับมาดูแลบิวเหมือนเดิม และความเร่าร้อนของเขามันยังดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วย เพราะตอนนี้เขาอยากมอบให้บิวทุกอย่าง บิวตัดสินใจไม่ได้บอกพี่รุธไป ว่าบิวจะเลิกกับพี่ชัด แต่สุดท้ายเมื่อบิวกับสามีเก่าอยู่ด้วยกัน พี่ชัดก็มาเจอ และเขาก็รับไม่ได้กับเรื่องนี้ที่บิวเป็นคนหลายใจ และยังลืมสามีเก่าตัวเองไม่ได้ บิวถูกต่อว่ามากมาย แต่พี่รุธก็ทนไม่ได้ จึงต่อว่ากลับ และสุดท้ายพี่ชัดก็หายไปจากชีวิตของบิว แต่ได้ข่าวมาว่าเขาได้ผู้หญิงคนใหม่แล้วค่ะ และก็สวยมากๆด้วย ส่วนบิวกับพี่รุธก็กลับมาคบกันเหมือนเดิมค่ะ